เป็นบุญแท้ๆครับที่ได้ติดตามหลวงปู่พระมหาศิลาไปที่วัดสัมพันธวงศ์เนื่องจากในวันนั้นนะครับหลวงปู่พระมหาศิลาได้เมตตาเดินทางไปพุทธาภิเษกวัตถุมงคลคุณย่าบุญเรือนที่วัดสัมพันธวงศ์ซึ่งเป็นพิธีที่เข้มขลังมีพี่น้องอุบาสกอุบาสิกาไปรอกราบบารมีหลวงปู่มากมายไหนๆเราได้ไปที่วัดสัมพันธวงศ์ทั้งทีนะครับผมและพี่อาจารย์ป๋าขออนุญาตไปกราบสักการะคุณย่าบุญเรือนอุบาสิกาผู้มากด้วยความเมตตาที่มีพ่อแม่พี่น้องศรัทธามากมายรวมถึงผมโปรดิวเซอร์ยุงครับเราศรัทธาคุณย่าบุญเรือนมากๆขออนุญาตกราบคุณย่าบุญเรือนและขอพรให้กับลูกเพจทุกคนร่วมกันในครั้งนี้ครับ
ขอนมัสการนะครับฆราวาสธรรมคุณแม่บุญเรือนตรงเติมนะครับณวัดสัมพันธวงศ์นี้ ผมจะเรียนเชิญทุกคนนะครับร่วมนะโมสามจบเดี๋ยวจะกล่าวคำไหว้นะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่องพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออนุญาต ว่านำให้แฟนเพจได้ว่าตามนะครับนะชาลีติ
นะชาลีติ
ฉิมพาลี
ฉิมพาลี
จะมหาเถโร
จะมหาเถโร
สุวรรณมามา
สุวรรณมามา
โภชนะมามา
โภชนะมามา
วัตถุวัฏฐามามา
วัตถุวัฏฐามามา
พลาพลังมามา
พลาพลังมามา
โภคะมามา
โภคะมามา
มหาลาโภมามา
มหาลาโภมามา
สัพเพชนา
สัพเพชนา
พระหูชนา
พระหูชนา
พระวันตุเม
พระวันตุเม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
โปรดิวเซอร์ยุงนะครับน้องเหมยลี่และลูกเพจผู้ใจบุญทุกท่าน
ครับ ขอน้อมกราบ
ขอน้อมกราบ
คุณแม่บุญเรือน
คุณแม่บุญเรือน
ด้วยดวงจิตอันบริสุทธิ์
ด้วยดวงจิตอันบริสุทธิ์
ขอน้อมสักการะ
ขอน้อมสักการะ
บารมีธรรมแห่งคุณแม่บุญเรือน
บารมีธรรมแห่งคุณแม่บุญเรือน
ณโอกาสนี้
ณโอกาสนี้
วาระนี้
วาระนี้
ขอก้มกราบ
ขอก้มกราบ
น้อมจิตสักการะ
น้อมจิตสักการะ
สิ่งใดๆอันติดขัด
สิ่งใดๆอันติดขัด
เป็นอวมงคล
เป็นอวมงคล
จงมาลายหายสูญ
จงมาลายหายสูญ
ขอบารมีแห่งคุณแม่บุญเรือน
ขอบารมีแห่งคุณแม่บุญเรือน
ได้โปรดเปิดบุญวาสนา
ได้โปรดเปิดบุญวาสนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่เคยสร้างสะสมไว้
ที่เคยสร้างสะสมไว้
หากตกค้างอยู่
หากตกค้างอยู่
ณภพใดภูมิใด
ณภพใดภูมิใด
จงมาสถิตรวมกัน
จงมาสถิตรวมกัน
ณปัจจุบันชาติ
ณปัจจุบันชาติ
ณวันนี้
ณวันนี้
ณ เวลานี้
ณ เวลานี้
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ต่อหน้าคุณแม่บุญเรือน
ต่อหน้าคุณแม่บุญเรือน
และขอบารมีคุณแม่บุญเรือน
และขอบารมีคุณแม่บุญเรือน
ได้โปรดแปลเปลี่ยนบุญกุศลนั้น
ได้โปรดแปลเปลี่ยนบุญกุศลนั้น
เป็นความสำเร็จดังข้าพเจ้าปรารถนา
เป็นความสำเร็จดังข้าพเจ้าปรารถนา
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดบารมี
เปิดบารมี
เปิดศักดิ์ศรี
เปิดศักดิ์ศรี
เปิดการงาน
เปิดการงาน
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความวิวัฒนา
เปิดความวิวัฒนา
ความเจริญรุ่งเรืองของข้าพเจ้า
ความเจริญรุ่งเรืองของข้าพเจ้า
นับจากบัดนี้ด้วยเทอญ
นับจากบัดนี้ด้วยเท
อธิษฐานขอพิรข้อเดียวพอข้อเดียวพอสำเร็จแล้วค่อยมาหาแม่ใหม่ขอพรข้อเดียวพอครับ
ด
ไม่โลภไม่โลภะขอให้เสมอศีลขอให้เสมอบุญขอให้เสมอใจ ขอด้วยสัมมาทิฏฐิไม่ขอด้วยมิจฉาทิฏฐิ บุญใดประเสริฐขอจงบังเกิดแด่ทุกท่าน ทีคายุกามหาเดชามหาปัญญามหาโภคามหายสามหาลาภาปัญจวีสติพยัญจะทวัตติงสะชนวุธิโรคัญจะโสรสะอุปติอันตรายัญจะพาหิระอันตรายัญจะวิรหิตวาหุนตุยาวะชีวังภวิสติติสาธุ บารมีคุณแม่คุณเรือน สัพพทุกขาสัพพโรคาสัพพพยาสัพพอวมังคลาวินาศสันติสาธุ
สุดท้ายนี้นะครับกราบขอบารมีของหลวงปู่พระมหาศิลาและขอบารมีของคุณย่าบุญเรือนจงดลบันดาลให้พี่น้องทุกท่านที่มีศีลมีธรรมจงทำมาค้าขายรุ่งเรืองใครที่กำลังลำบากอยู่นะครับขอให้ลืมตาอ้าปากได้ใครที่กำลังเจอวิกฤตในชีวิตก็ขอให้พลิกชีวิตขอให้เจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูและถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้พี่น้องได้มากราบสักการะคุณย่าบุญเรือนที่วัดสัมพันธวงศ์ด้วยตัวท่านเองครับขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูรวยรวยล้านล้านดังคำอวยพรที่หลวงปู่ท่านมอบไว้ให้ครับสาธุ